สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาซื้อของมาใหม่ เขาเรียกอะไรเนี่ย Hand blender เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ Hand blender ซื้อมาจาก Asda เด้อ ราคา 6 ปอนด์ 50 มันแค่ 250 วัตต์เด้อ นี่ เอามาไว้ตำแจ่ว ใช้แทนครก เอามาไว้ตำน้ำ ทำอะไร ตำน้ำพริก โอ้ อันนี้กดปุ่มได้นะคะ นี่ใบมีด มีส่ำนี้ โอ้ เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ อ้าว ล็อกแล้ว ออกอย่างนี้ ล็อกอย่างนี้ อ้าว เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ โอเคเพื่อนๆ อันมื้อนี้ข้อยละเฮ็ดอันหมกไก่เด้อ อยู่นี่ละได้ข้าวเบอกับน้ำ แล้วก็เสิร์ฟพริกลงไป เสิร์ฟพริกลงไป อันนี้โฮซิงเคอร์เด้อจ้ะ โฮซิงเคอร์ กับหัวหอม หอมแดง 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 เดี๋ยวอย่าเผาปรุงรส เดี๋ยวบดก่อน ค่อยละใส่เครื่องอันนี้ ทุกคน ปรุงรสด้วย ใส่รสดีเนาะ รสดี เอาเยอะ ใส่เยอะ อร่อยเยอะ พอ รสดี แล้วก็ได้ผงชูรสเด้อจ้ะ ผงชูรส เค็มๆ นัวๆ น้ำปลา ใส่เกลือนำบ่ น้ำปลาอย่างเดียวก็น่าละพอนะ ไก่ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้อง วันนี้เราใช้น้ำปลาร้าแซ่บไหมนะคะ น้ำปลาร้าพี่ไม้ ใส่ไปเลย จั่วๆ นัวๆ แม่นบ่ ครบแล้วบ่ ครบแล้วเนาะ แล้วก็คนนะคะ โคเล่ โคเล่ เฮ็ดง่ายๆ นะจ๊ะ อย่าไปเฮ็ดให้มันยุ่งยาก โอเค คนให้เข้ากันก่อน มาจ้ะ เสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเพื่อนๆ แล้วก็มาห่อ โอ้ย ใส่ฟอยล์เด้อ ไม่ได้ใบตองเด้อ ใบ นี่ ทำการห่อนะคะ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ไปนึ่งได้ เดี๋ยวค่อยห่อให้มันแล้วก่อน มาจ้า ห่อเสร็จแล้ว จะเอาไปนึ่งบัดนี้ มวยขึ้นน้อยแท้ว่า <laughs> มันละเซอร์ได้หมดบ่ โอ้ย ค่อยเอ็ดหมกโหลงเถอะ ศีรษะเถอะ มันสุกก็ค่อยอยู่บ่ฮะ <laughs> ชิมอีกแล้วค่ะ โอ้ โอ้ ร้อนร้อนทุกคน ขอผักชีลาว มันจะลวกปากไหมนี่ฮะ เอาคำน้อยๆ เนาะ กินคำน้อยๆ ทุกคนดู หอมผักชีลาว อร่อยทุกคน ไก่นุ่มมาก เค็มนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวกินกับข้าวสวย โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย